นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะประกาศยกเลิกมาตรการฉุกเฉินในวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่น หลังจากคณะทำงานพิเศษด้านโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ อนุมัติข้อเสนอดังกล่าว ที่มีผลบังคับใช้ในกรุงโตเกียว
本日、
และจังหวัดคานากาวะจังหวัดชิบะ
緊急事態宣言を
จังหวัดไซตามะ ซึ่งอยู่ติดกัน รวมทั้งจังหวัดฮอกไกโดทางภาคเหนือด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อมีการลดลงอย่างต่อเนื่อง ญี่ปุ่นประกาศภาวะฉุกเฉินมาตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนในเมืองหลวงและพื้นที่ 6 จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งรวมถึงเมืองโอซาก้า โดยในเบื้องต้นมีแผนจะคงมาตรการดังกล่าวไว้ 30 วัน ต่อมาประกาศยืดระยะเวลาบังคับใช้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ก่อนที่จะค่อยๆยุติมาตรการนี้ในบางพื้นที่
ほぼ収束させることができました。まさに日本モデルの力を示したと思います。
นายกรัฐมนตรีอาเบะกล่าวว่าการที่ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในการควบคุมการระบาดในเวลาค่อนข้างสั้น แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของ Japan Model หรือรูปแบบการจัดการแบบญี่ปุ่น